รับมื้อนี้เนาะสาวสวงก็สิมาแจ้งข่าวดีหั้นแหละทุกคนเลย ก็คือตอนนั้นก็สาวสวงก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าสาวสวงจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นเพิ่นจะพาไปเนาะดูแลก็คือเพิ่นได้แจ้งมาแล้วก็คือเดินทางมื้ออื่นเนาะมื้อนี้เป็นมื้อหยังวะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะเดินทางมื้ออื่นทุกคนเอย โดยก็มาแจ้งพ่อแม่ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะสาวสว่างก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel โดยวันนี้ก็มากับสาวสว่างตอนเช้าทุกคนเลย ลมก็แฮงๆทุกคนเลยขี้ฝุ่นก็ อ้าปากยามใดเงียบปากยามนั้นเนาะเพื่อนเคียมทางทุกคนเลยลมแฮงๆโดยเนาะพี่น้อง <coughs> เจ็บคอจังได๋เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะสาวสวงก็สิมาแจ้งข่าวดีหั้นแหละทุกคนเลย ก็คือตอนนั้นก็สาวสวงก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าสาวสวงจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นเพิ่นจะพาไปเนาะดูแลก็คือเพิ่นได้แจ้งมาแล้วก็คือเดินทางมื้ออื่นเนาะมื้อนี้เป็นมื้อหยังวะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะเดินทางมื้ออื่นทุกคนเอย โดยก็มาแจ้งพ่อแม่ FC หั้นแหละมื้อนี้ก็ว่างแหน่จักหน่อยหนึ่งมาแจ้งพ่อแม่ FC ลางเทื่อไปแบบเราบ่ได้แจ้ง FC เพิ่นจะคองท่านะหรือว่า จั่งซี้หั้นแหละโดยเทื่อนี้เราก็มีโอกาสได้มาแจ้ง FC แล้วเด้อเนาะโดย ก็สิไปเที่ยวเมืองใดแหน่นี่ก็ยังบ่ทันแน่ใจเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าฮอดกรุงเทพแน่นอนทุกคนเลย สิได้เมารถแท้ๆเนาะสิได้ซื้อยาไว้ทุกคนเอ้ย ไปมื้อนั้นสมหวังยังเมาไปฮอดกรุงเทพนี่ไกลบ่บาซิโย
โอ้ยสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
โดยลืมเนาะทุกคน <laughs> คนบ่สำคัญก็จั่งซี้แหละทุกคนเลย
กะกรุงเทพถามว่าไกลบ่กะ เฮาสิได้เข้าใจกลางกรุงเทพเลยได้บัด คือจุดหมายปลายทางที่เพิ่นสิพาไป อาที่บาวซิโยพาไปก็ในมุกดาหารนี่ก็คือขอบเขตซื่อๆ
ขอบเขตมัน
ถ้าเฮาเดินทางมานี่แหละ สิได้เข้ากรุงเทพเลยบาด
เมาหรือเป็นเมาเลยบาดนี้
ก็นั่งรถก็ ประมาณ นั่งแต่ 7 โมงไปฮอดพุ่นล่ะ5 โมงเช้า6 โมงเช้า
ป๊าด 7 โมงเช้านี่
แม่น
ป๊าดเป็นมื้อเลย
ก็ใช้ จักชั่วโมงใช้เวลานั่งรถก็เฮิงนะเป็นมื้อนะ
เกือบ24 ชั่วโมงซะเนาะ
แม่นๆก็คืออ้ายมาแต่กรุงเทพก็คือส่ำนั้นแหละ
แต่บ่ฮอดแค่เกือบ
ตอนอ้ายมาบ้านก็
เมาแท้ๆทุกคนเอ้ยเห็นสมหวังบ่คือในกล้องก็อย่าว่าเด้อเนาะเมารถทุกคนเลย มันบ่ได้ม่วนได้เมารถนี่บ่คือเมา <laughs> หรอกบ่คือเมาหยังได้ทุกคนเอ้ย
ก็คือตามข้อมูลที่เพิ่นแจ้งมาก็คือว่า สิพาไปเลยกรุงเทพอีก2 ชั่วโมงว่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งว่าสิพาไปเที่ยวสถานที่ใด
เพิ่นว่าก็แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
แม่นก็แล้วแต่เราเว้ากันเพิ่นน่ะ
โดยเพิ่นว่าสิไปพาไป
ก็แล้วแต่เรา
อยากไปเที่ยวไส
แม่นเว้ากันแล้วอยากไปเที่ยวไส
ตกลงกันได้แล้วก็ไปเที่ยวหม้องหั้น
ที่แน่ๆนี่คือเพิ่นแจ้งมานี่ว่าทะเลนี่ตายโตแล้วเพิ่นสิพาไป
ไปใส่ชุดบิกินี่แล้วเนาะบาเซโย <laughs> ว่าหยอกทุกคนเลย
โดย
เดี๋ยวเราก็มาแจ้งข่าวดีมื้ออื่นเนี่ยมื้อวันศุกร์วันที่1เนาะ
แม่น
เริ่มต้นเดือนใหม่เลยก็ว่าได้ขอเป็นมื้อที่ดีเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นเนี่ยก็เนาะ อิหยังบ่ดีก็ถิ้มไว้เดือนนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือน
ก็ แม่นก็ฝากเนื้อฝากตัวนำพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
FC เนาะ เห็นก็ทักทายกันได้เนาะทุกคนเนาะคันเห็นแล้วมันบ่งามคือในกล้องก็อย่าว่ากันเนาะ
แม่น ก็ฝากพี่น้องยินดีต้อนรับแหน่เด้อเนาะ
โดยต้อนรับเราแหน่
เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ
หลายคนอยู่ <laughs> ไปใน
กำลังสิเข้า กรุงเทพว่าจังซั่นซะ
เมืองฟ้าเมืองสวรรค์แล้วคือเพิ่นเว้าเนาะ
แม่น ก็ พอได้ มาเล่าต่อเนาะเราไปเห็นหั้นเห็นนี่ก็
แม่นเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นก็สิมาเล่าให้ครอบครัวให้ฟังหั้นแหละเพราะว่า เราก็อยู่บ้านนอกบ้านนามาก็ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทุกคนเลยก็ยังบ่เคยเห็นอิหยังที่มันสวยงามหรือว่าพัฒนาไปไกลหั้นนะ
แม่นๆ คือคำสุภาษิตเพิ่นเว้าแหละสาวสว่าง
โดย
เราบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านดินแดนไกลเพิ่นน่ะ
อืม
อันนี้ก็คือกันเราบ่ออกจากเรือนก็บ่เห็น
แม่นเราต้องออกไปเบิ่ง
เห็นแต่ในโทรทัศน์พัดลมแบบนั้นนะแต่ว่าเราอยากไปสัมผัสตัวจริงว่ามันสิเป็นจั่งใดการเป็นอยู่
ไปเบิ่งตัวจริงนี่
ในมื้อหน้ามื้อในเนาะลางเทื่อเจ้าได้ลูกได้ผัวอยู่พู้นการใช้ชีวิตนะ
อืม
ก็ไปเบิ่งตัวจริงฟังจากปากอ้ายเว้ามันก็อีกแบบหนึ่งไปสัมผัสตัวจริงก็อีกแบบหนึ่ง
แม่นละแม่นละ
มันความรู้สึกมันบ่คือกัน
โดย โดยเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สาวสวงก็มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่น้องแล้วก็สิพาอันบ่าวไชโยไปเสริมความหล่อเพิ่นต้อนรับอันสิพาเพิ่นไปกรุงเทพเนาะก็สิพาเพิ่นไปเสริมหล่อแหน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิพาพ่อแม่น้องมาเบิ่งราคาตัดผมอยู่ประเทศลาวว่าสิถูกสิแพงส่ำใดบ่าวไชโยบ่ได้ตัดผมนี่จักเดือนละ
โอ้ยอยากเข้าเดือนนี่เด้
<laughs> เกือบเดือน
มันบ่อยากนั่นปานใดนะมัน <laughs>
มัน
มันอยากกรอบๆแน่นะเงินก็
<laughs> เงินมันอยากกรอบๆมันเป็นเหรียญบ่ <laughs> เงินมันแห้งเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาบ่าวซิโยไปตัดผมทุกคนไปเสริมหล่อแหน่จักหน่อยหนึ่งเพราะว่าขี่รถตากลมนี่โอ้ยผมเพิ่นนี่เป็นทางนกกระจุ้งเนาะมื้อนี้ก็สิพาเพิ่นไปแปลงโฉม ผมบ่าวซิโยเพิ่นนี่ค่อนข้างจะตากแดดตากลมหลายเนาะมันได้ซี้จงยองจริงๆแน่เด้ <laughs> มื้อนี้
อ๋ออ้ายบ่ได้ตัดเหิงเติบแล้ว
เพิ่งเติมแล้วเนาะ
แม่น
บำรุงก็บ่ได้บำรุงบัดนี้
บ่
<laughs> บ่หยอกเพิ่นทุกคนเนาะ
เฮาอยู่บ้านนอกเด้ก็เฮ็ดชมบ้านนอกได้บ่
โอเคจ้ะเนาะฉันก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามันสิถูกสิแพงจั่งใดสมหวังก็บ่เคยไปตัดผมผู้ชายจักเทื่อผมในห้างก็ยังบ่เคยตัด
เคยพาพ่อไปตัดอยู่บ่
บ่เคย
มีแต่พ่อไปเองเนาะ
พ่อไปเองกับแม่ เคยแต่เข้าห้านเสริมสวยนี่เคยแต่ย้อมผมอิหยังนี่เคยอยู่ทุกคนเลยแต่บ่เคยไปตัดผมในห้างจักเทื่อเนาะ
อ้ายว่าสิแท้หัวหล่นแล้วบ่วะ
เอาเลย
มันจังบ่ได้ตัดหลายเทื่อ
เฮ็ดสองขาก็ได้สองข้างเออ
ติ
FC ต้องจื่อบ่าวไชโยได้แน่นอน
ทรงหยัง ทรงบังฮอบบ่
ฮอปฮอป โดยทุกคนสกะไปกันเลย
อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ฮอดห้านตัดผมแล้วเนาะ
ตัดผมพ่อพี่น้องสบายดีเด้อสร้างเด้อ
ขออนุญาตถามในห้านชื่อว่าจังได๋บ่
จูนี่บาร์เบอร์ จูนี่บาร์เบอร์เนาะพ่อพี่น้องผู้ใดไปไกลมาไกลก็แวะตัดกับเพิ่นได้เด้ออันนี้บ่าวชโยกับเพิ่นตัดให้ฟรีพ่อพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเงินนำ
แม่นละแม่นละ
ขอบใจเพิ่นเลยนะ
สร้างเพิ่นก็ใจดี แม่นก่อนตัดกะพ่อแม่พี่น้องน่าจะเห็นแล้วเนาะ
สิปันสาหามันลือบ่ ขออนุญาตถามสามเรียนจบมาตั้งแต่
จบน้ำอ้ายครับ
อ๋อแบบ
อ้ายค่ะคนเปิดห้านเด้
เรียนน้ำอ้ายซั่นบ่
แม่นแหละ
เปิดข้างซื่อๆเด้อบ่เฮ็ดก็อีแง่
เพิ่นกำลังบอกทรงที่เพิ่นอยากได้แล้วทุกคน
อยากตัดพริกอะนะ บ่รอไว้เถอะแหละ
คนเฮงบ่หล่อเนาะ
โอ้มือเพิ่นนิ่งเลยว่ะพี่น้องเนี่ย
เออ
ตัดลายหัวแล้ว
มือเพิ่นนิ่งหัวจะติ้งเองเพิ่นว่า ตัดผมในรอบอัน
แต่ละมื้อลูกค้าหลาย
ติดตามมื้อ
อ๋อ
มื้อหลายกะเรียนมัดมื้อค่ำ
ซื้อจังไดก็สั่ง
จูจู
จูเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นชื่อจู อันนี้ก็เป็นห้างประจำก็ว่าได้เนาะ
อันเพิ่นชื่อว่า ตูนี่เนาะบาร์เบอร์ช็อป
ร้านที่เราตัดผมนำไผสักคนเนาะต้องเบิ่งคนนำก่อน
แม่นบ่วะ
แล้วก็เบิ่งลูกค้าพร้อม
เบิ่งผมเพิ่นพร้อม
แล้วก็ เบิ่งการให้บริการของ
ตั้งแต่เข้ามาเพิ่นก็ยิ้มเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ยังยิ้มบ่หุบเลย
บ่หยอกว่าผัวได้สร้างเด้ออย่าถือสากันได้
เออจะได้ไปเทหัวโล้นในบาซิโยแล้วเนาะ
ตัดผมในบาสโยบ่งามอีกแล้ว หัวเท่าไดราคาเท่าไดเด็กน้อย
เด็กน้อยบ่
แม่น
ติดตามทรงเลยทรง
โอ้
แบบผู้ใหญ่แล้วแบบ15
อ๋อ
ทรงเปิดทรงหยังกะ10,000
คือส่งบ่าวไซโยเด้อะ
ทรงบาเซโนกะ20,000
20,000แม่นบ่
20,000
ประมาณอยู่40 บาท
แม่น35ซะเนาะ ไหล35ซะ ใส่กระถาเบิ่งตอนตัดแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่สิถ่ายให้เบิ่งเป็นวักๆตอนๆ เพราะว่าสาวสว่างยืนอยู่นี่ย้านมันขวางมือเพิ่นเดี๋ยวสิตัดให้บ่าวซิโยบ่หล่อบ่เท่ ถ้าเบิ่งตอนตัดใกล้สิแล้วซะเนาะโดย ตอนนี้ก็มาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะเริ่มเป็นโตเป็น <laughs> เริ่มเป็นโตแล้วทุกคนเด้
เป็นไงสาวสว่าง อยากตัดบ่จังอะ
อยากเทว่าหล่นนะข่อยนะ
อ๋อ
ข่อยคันตัดก็สิหล่อกว่าเจ้าหั้นนะข่อยก็บ่อยากญาติซะ
พอดี FC จื่อบ่ได้
หล่อเกินไปว่ะ ก่อน มาซิโยกันนาน <laughs> นานอย่างนานยาวไปเนาะ ตอนนี้ก็กำลังมาได้ประมาณ 40% บาซิโยบอกสั่งให้ได้ก็หยดๆหยดๆยังเกาะ
อ๋ออันนี้เป็นทรงเปิดข้างเนาะสั่งเนาะ เปิดข้างภาษาลาวพ่อพี่น้อง
ภาษาเราเปิดข้าง
คนไทยแหละ
แม่
ลองทรงสูง
ลองทรงเขตเนาะ
ลองทรงสูงสั่งเพิ่นว่า อันนี้บ่อันว่าลองทรงลองทรงนะเคยเบิ่งแต่ในคลิป เห็นตัวเป็นๆแล้วลงทรงเป็นแบบซี่
ราคาก็แตกต่างกันหลายพ่อพี่น้อง ซาบาวซิโนตัดอยู่ไทยนะหัวละ200 250 บาท แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวเฮานี่หัวละ20,000 กีบพี่น้องก็ตกเป็นเงินก็40
ประมาณ
บาท
4 บาทหรือ35 บาทเนาะ
แม่น ก็มัน จักสิว่าจั่งใดเนาะมันบ่คือกันแน่เนาะ ว่าอยู่มันก็
ว่าอะไรอยู่
อยู
บ้านเพิ่นมันก็อันนั้นเด้พัฒนา
่ บ้านเพิ่นบัด 200คือว่าน้อยเนาะ
แม่นค่าเช่าที่นี่ก็อยากแพงแน่
แม่น อยู่บ้านเฮาอะ200ก็คือว่าหลายตีเป็นเงินลาวเนาะ
แม่น
แต่จริงมันก็อยากส่ำกันแหละครับ
ติดโอ้เห็นคือคนอยู่เด้ทุกคนเด้เนาะ
ก็โอเคอยู่เนาะ
โดย ราคาตัดผมอยู่ลาวก็สิประมาณนี้เนาะ
เพิ่นก็ตัดงามอยู่เดะ
แม่นแส ถึกใจบ่
ก็ มื้ออื่นก็สิได้ไปฝั่งไทยนะพ่อพี่น้องก็เลย
ตัดผมเสริมหล่อ
ตัดเสริมดอกก็ว่าได้เนาะ
เสริมหล่อ
ก็มื้ออื่นน่ะเราก็สิได้เดินทางไป ใจกลางกรุงเทพเลยเนาะซั่นว่า
แม่นไปเทพเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าสาวสมองว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะโดยเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี